Sancho in acres of space out wide. Chance! Upfield. Oh, just skips past his man. Law! Yes! On the back foot.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
He's had a shot!
I always take what I want and I always give it 100.
Oh, and he's broken the line here.
Don't need a bank, no, I'm funded.
Great shot!
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
Oh, and he's in here.
Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
There's the hit!
It's time to look at the enemy.
Is through here.
Look in the mirror if he is no friend to me.
In with a header! To go again.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
Law! Goal! One loose here.
Better believe in your mind, cause it's everything.
Now here, header!
You can mold, shape, find almost anything.
9 minutes and we're all square again.
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
สวัสดีครับ เราดูนักเตะในแพ็ค Featured Player Breakout Star ที่ใช้ดราก้อนบอลแลกมารัวๆแล้วนะครับ เรามาดู Legendary ในแพ็คแมนยูกันบ้างนะครับ หลังจากที่รีวิวปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ คนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ผมทาฟังก้าลอ ไม่ใช่ ปู่ลอว์ครับ เดนนิสลอนะครับ นี่เป็นนักเตะที่ปัจจุบันมีอายุมากที่สุดในเกมเลยนะครับผมปัจจุบันเขาอายุ 82 ปีนะ หมายถึงชีวิตจริงนะ ไม่ใช่อายุในเกมนะครับผม มาดูกันหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงนี่เป็น Legendary ร่างแรกของเขาเลยนะครับ ใน PES 2021 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันตำนาน Legend Player การ์ดสีทองนะครับ แต่ในเกมภาคนี้นะครับผมก็มีเวอร์ชัน Legendary นะครับเวอร์ชันท็อปสูงสุดแล้วนะครับผมอ่ะทำเวลตันแล้วจะมี Progression Point ทั้งหมด 26 Point นะครับผมเนื่องจากว่าทีม Play Style ของเดนิสลอเนี่ยจะไป long ball 75 นะครับ ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะ Quick Counter กับ Possession Game ซึ่งเป็น 2 สายหลักนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่อัพทีม Play Style เลยนะครับ ผมอัพ stat ล้วนๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดกดตามที่เกมกำหนดให้เนี่ยจะได้ overall อยู่ที่ 94 นะครับ แบบไม่รวม buff นะครับเดนิสลอเขาจะเด่นเป็นเรื่องของเกมรุกนะ แล้วก็จัมนะ ถ้ากดตามนี้เนี่ยได้จัม97 เลยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเยอะเกินไป <laughs> เขาสูง 175 นะครับ Aerial Strength เนี่ยเกมแนะนำให้ใส่ 4 แต้มเลยนะครับ มันเพิ่ม heading jumping ผมว่าผมไม่ใส่ Aerial Strength ดีกว่านะครับ ผมลดเหลือ0นะครับ เอาไปใส่อย่างอื่นดีกว่าไหมเออ มันจัมเยอะอยู่แล้วนะครับผมใส่ shooting 5 ไปเลยไหม shooting 5 นะฮะ นี่แต้มต่อไปก็จะใช้2 point นะครับ เป็น 6 ไปเออ ใส่ finishing ไปเลยนะครับผมเน้นๆเลยนะฮะ offensive awareness ได้ 94 นะครับ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ finishing เราได้ 88 นะครับ แล้วดูจัมนะ จัมนี่ผมไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ ยังอยู่ที่ 93 เลยนะ ถ้าเกิดใส่จัม4แต้มมันจะเป็น 97นะทุกคน เออ แล้วแต่เลยนะ ถ้าเกิดแบบอยากจะเอาเดนิสลอไปเหินเวหา เอาไปแบบเจ้าเวหา เปิดโมง gaming ก็กดตามที่เกมกำหนดเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจะใส่ finishing มากกว่านะครับ นี่เราได้ finishing เพิ่มมาเป็น 88 นะครับ ในขณะที่ overall นะครับ พลังรวมเราก็ได้ 94 เท่ากันนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วแต่สายเลยนะครับ อันนี้ในกรณีที่ผมไม่ได้อัพทีม play style เลยนะครับ ไปจัดเรียบร้อยครับผม ลองลงทีมนิดนึงนะครับ 94 เป็น 97 นะครับ ส่วน team play style ผมคงไว้ที่ 98 นี่แหละครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าดูทรงก่อนไงว่าเล่นโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดนิสลอเนี่ยเขาจะมี team play style เป็น long ball นะครับ นี่เป็นเดนิสลอที่เล่นให้กับแมนยูตอนฤดูกาลนู่นเลยครับ 1964-65 โอ้โห 1964-65 อย่าว่าแต่พวกเรายังไม่เกิดเลยนะครับ ผมคิดว่าพ่อแม่ของพวกเราหลายคนก็ยังไม่เกิด <laughs> Playing style เป็น goal poacher นะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ long ball 75 นะครับ แล้ว possession game กับ quick counter เนี่ย 40 45 นะครับ น้อยมากเลยนะครับ แล้วทีมชุดนี้เนี่ย ผมใช้ possession game นะ ผมก็เลยตัดสินใจไม่อัพ team play style เลยนะครับ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับผม ไม่งั้นเราจะต้องใช้ point เยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาอัพ team play style ได้ตามที่ต้องการนะครับ นี่ได้เกมรุกมาที่ 94 นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับสามพี่น้องครองบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับสำหรับกองหน้านะครับ finishing จบสกอร์ได้มา 88 นะครับ ลูกโหม่ง 83 นะเขาสูง 175 นะ ลูกโหม่งได้ 83 นะครับ ลูกปั่นซ้าย 61 นะ ไม่ใช่สายของเขานะครับ ลูกปัดนะครับ speed ได้ 79 speed ต้น 85 นะครับ kicking power ยิงแรง 73 นะครับ นี่ jump 93 นี่คือเราไม่ได้อัพ jump เลยนะ ได้ 93 ถ้าเกิดคุณอัพ jump เต็มๆเนี่ยจะได้ 97 นะครับผม ความแข็งแกร่งค่อนข้างบางนะครับ 67 นะครับ balance 74 ความอึดนะครับ 83 นะครับผม การใช้เท้าซ้ายนะครับผม ความถี่ในการใช้เนี่ยปกตินะ แล้วก็ถ้าเกิดได้ใช้เนี่ยความแม่นยำสูงมากนะครับผม skill นะครับ มี 10 skill เต็ม max นะครับ มี sole control นะครับผม 1 skill ครองบอลแล้วก็มี skill โหม่ง heading ต้องมาแน่นอนครับผม long range shooting ยิงไกลพุ่งๆ acrobatic finishing นะครับ ยิงท่ายากๆนะครับ heel kick ลูกตอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับ skill touching one touch pass through passing มี skill แบบแทงทะลุช่องให้เพื่อนด้วยนะครับ และนี่ฮะทีเด็ดนะครับ skill Aerial Superiority นะครับผมเป็น skill ที่เพิ่มโอกาสในการเล่นลูกกลางอากาศสุดยอดเลยปู่ลอ สุดยอดเลยขอลองหน่อยเด้เปิดโหม่ง gaming เปิดเข้าไป ฟาดลูกนี้ <laughs> โอ้โห ลูกแรกก็สะใจเลยครับผมเดนิสลอ ผมขออนุญาตเรียกว่าคุณปู่ลอแล้วกันนะครับผม เรียกลูมินิเก้ว่าลุงนะเราก็ต้องเรียกเดนิสลอว่าปู่แล้วครับผมนี่คือดูความสามารถดูทรงแล้วนะครับผมคือสายเจ้าเวหาเลยนะครับผมแต่สูงแค่ 175 นะ ผมใช้คำว่าแค่นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับพวก แยนโคลเลอร์ <laughs> โอ้โห เทียบ ดูครับหลุดมาแล้วดูทรงนี้เหมือนลุงมินิเก้ไหม ดูเผินๆเหมือนลุงมินิเก้นะเดนิสลอเดนิสลอเนี่ยจริงๆเขาเคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบย้ายแบบดาร์บี้อ่ะย้ายดาร์บี้นะครับ ดูฮะ เปิดมงจากด้านข้างนะครับ มงไม่ได้ก็ฟาดลูกนี้ โอ้โห แล้วท่าดีใจมันเหมือนคล้ายๆกับลูมินิเก้ด้วยนะครับ ยกมือ 2 มือแบบนี้นะครับ ไปแล้ว ดูรูปร่างรูปทรงแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับลูมินิเก้ครับพลิกแล้วยิงโอ้โห เฮ้ย มีความคล่องในตัวนะครับเหมือนมีของนะผมเล่นแรกๆนะผมรู้สึกว่าเหมือนมีของนะมีความคล่องมากกว่าค่าพลังหรือเปล่าครับเพราะว่าความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนเล่นลูมินิเก้ดูครับพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังนะครับแล้วแทงทะลุช่องมี skill through passing ด้วยนะครับอ่ะลองเปิดโหม่ง gaming ครับซานโชเล่นฝั่งขวาเนี่ยเปิดได้ขวาเลยครับผมเปิดเข้าไปโขกลูกนี้โอ้ยเจ้าเวหาคนใหม่ครับนี่แล้วท่าดีใจข้าคือลูมินิเก้ร่างปู่ <laughs> สุดจัดอ่ะอีกลูกหนึ่งถ้ายังไม่หายข้องใจเปิดอีกลูกหนึ่งโขกลูกนี้โอ้โหนิดนึงนิดนึงโดนบล็อกครับดูไกลๆแล้วทรงลูมินิเก้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างส่วนสูงหน้าตานะครับทรงผมคล้ายๆกันเลยนะฮะ ผมคิดว่าผมเล่นลูมินิเก้อยู่ด้วยนะครับซ้ายลูกนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ครับเหมือนไหม ใส่เบอร์10นะครับถ้าเกิดว่าใครจะเปลี่ยนเบอร์ให้ตรงนะครับเขาใส่เบอร์10นะครับผมมีความรู้สึกว่าทรงของเขาความสามารถของเขามันเล่นง่ายนะหรืออาจจะคิดว่าเป็นลูมินิเก้หรือเปล่าเนี่ย หลุดมาแล้วพอได้ท่าดีใจก็ลูมินิเก้ชัดๆ ลูมินิเก้เวอร์ชันแมนเชสเตอร์ครับ ดูแทงหลุดครับแล้วมีเวลานิดนึงแต่งนะครับยิงได้ทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับยิงได้หมดเลยนะครับ very high สำหรับเท้าซ้ายเลยนะครับมาหาเหลี่ยมนิดนึงแล้ว ซ้าย สารโชคครับหลุดมาโอเคยืนฝั่งนี้แหละครับเปิดเท้าขวา เปิดไม่แม่นไหมโทษคนเปิดเฉย <laughs> ไปเดอะบอย เบิร์นลูกนี้โอ้โหปู่หลุดมาแบบนี้ก็เหลือไหมล่ะโอ้ยยิงเข้าสามเหลี่ยมเลย นี่ โอ้โหแล้วโชว์2มือครับ2ไม้2มือ สุดยอด โฟเดนยัดไปครับเดนิสรอหมุนแล้วพลิกไปบูโน่รอจังหวะปูไปครับปูแตะหลบฟันได้นิดนึงแล้วยิงเน้นๆโอ้โหกะปั่นเน้นๆครับ โฟเดนขโมยมาครับให้เอาใหม่แก้ตัวเจอกันอีกแล้วครับฟันได้อ้าวฟันได้หนีเหรอฟันได้ไม่เข้าแล้วขวาเลย stunning เลย สำหรับการรีวิวนักเตะในเกมภาคนี้เนี่ยผมรีวิวใน ranking 100% เลยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าทำไมพี่เจอคู่ต่อสู้ไม่เก่งหรือเปล่าหรือยังไงนะครับไม่รู้ฮะคือนี่ฮะมันเป็นตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับในการเล่นออนไลน์นะครับเปิดเข้าไปจับแต่งนิดนึงแล้วฟาดลูกนี้โอ้โห โคนาเต้ยืนมองเหรอ ลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงดิปู สุดยอด ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับหนึ่งเลยนะคืออาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเกิดไม่ทัน <laughs> อาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับผมคืออาจจะ มันอาจจะเก่าไปนะครับผมคือทั้งคลิป ฝีไม้ลายมือของเขาภาพการแข่งขันเนี่ยอาจจะหาดูยากหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเอาความสามารถในเกมผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความคล่องตัวพอใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับผมและทีเด็ดก็คือเปิดโหม่ง gaming ครับเปิดมาโคกอีกหนึ่งลูกโอ้โห อย่าลืมนะ jump สูงมากนะครับ heading ก็สูงนะครับแล้วมี skill Aerial Superiority นะครับเป็น skill เพิ่มโอกาสในการเล่นลูกอากาศได้ดีด้วยนะครับน้อยคนมากนะครับผมที่มี skill นี้สำหรับกองหน้านะถ้ากองหลังอะโอเคเซนเตอร์มีเยอะมี skill นี้เยอะนะครับแต่ว่าสำหรับกองหน้าแล้วมี skill เพิ่มโอกาสในการเล่นลูกอากาศแบบนี้เนี่ย ตัว top top เลยก็จะมีด็อกบาร์แฮร์รี่เคนนะครับเดนิสลอเนี่ยนะครับแล้วก็มาเรียนเตสร่างเก่าร่างทีมชาติสเปนนะมีไม่เยอะครับแต่ว่าเดนิสลอนี่คือจัมสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครจะลองเน้นความสามารถในการเปิดโหม่ง gaming นะครับลองปู่ลอถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้นะครับแล้วตัว Legendary เนี่ยการอัพมันก็ไม่ได้เปลืองไอเทมมากนักเลยนะครับผมแต่ปัญหาคือตัวทีม play style เนี่ยนะครับของเขาเป็น long ball ไงแต่คุณจะเอาแบบผมก็ได้นะคือไม่ต้องอัพทีม play style เลยครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นตำแหน่งอื่นเนี่ยแบกภาระไปแล้วนะครับก็ใส่ stat ล้วนๆไปเลยนะครับผมอย่างน้อยเป็นการลองของแล้วกันนะครับคืออาจจะไม่ใช่ตัวหลักหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อินไม่ได้feeling ในการเล่นนะครับเพราะว่าไม่รู้จักนักเตะหรือว่าดูไม่ทันอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับผมดูความสามารถของนักเตะเป็นหลักก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเดนิสลอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าเด็กผีแฟนผีนะครับสะสมตำนานไว้ในทีมนะครับผมก็ไม่เสียหายอะไรเลยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอลสกี้ด้วยนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวเดนิสลอในคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
And now they can spring out of defence.
I strive just to say I'm alright.
Law. And he's in a really good position here now.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Sight goal!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.